สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่สถานีชาร์จไฟนะครับ เอ วี นะครับของสนามบินสุวรรณภูมิ ท่านใดที่เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิต้องการชาร์จไฟหรือว่า อยากจะชาร์จไฟนะครับไฟเหลือน้อยก็เข้ามาที่สนามบินนะครับ ลานจอดรถแท็กซี่สาธารณะนะครับ มีช่องจอดอยู่ประมาณยี่สิบช่องจอดนะครับในการเติมไฟแต่ละครั้งนะครับ ท่านเข้ามาก็เลี้ยวที่ไฟแดงนะครับตรงปั๊มบางจากปอตอทเลี้ยวขวามาแล้วก็ไปยูเทิร์นนะครับ ไปยูเทิร์นกลับมาปั๊บก็จะเห็นช่องเติมไฟของ อี เอ นี่นะครับ จะมีสองฝั่งครับฝั่งนั้นก็สิบหกหัวจอดฝั่งนี้ก็ สิบกว่าหัวจอดเช่นเดียวกันรวมทั้งหมดยี่สิบหัวจอดนะครับนี่ครับสะดวกสบายนะครับ ท่านใดที่มาสนามบินสุวรรณภูมิก็เข้ามา เติมได้ครับนี่ก็รถบ้านมาเติมกันเยอะครับสะดวกสบาย นี่ครับนี่น้องใหม่ก็เข้ามาครับนี่ครับก็เพิ่งมาเติมครั้งแรกกันหลายท่านครับสะดวกครับท่านใดมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็เข้ามา เติมไฟได้นะครับมีทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับนะครับสะดวกสบายตรงนี้ก็จะเต็มเกือบทุกช่องจอดตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งช่องนะครับยังเข้ามาได้นะครับนี่ครับ ก็สะดวกครับ ลงแอปมาแล้วก็มาเติมได้เลยครับ ในสนามบินสุวรรณภูมิมีที่เติมนะครับเติมเสร็จแล้วก็ขึ้นไปรับผู้โดยสาร ครับรถไฟฟ้านะครับนี่ครับเรามาทำให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นผู้ที่ใช้รถไฟฟ้านะครับจะได้สะดวก มาสนามบินมีที่จอดไหมมีที่เติมไฟไหมนี่ครับมีครับ บริษัทเขาก็ มีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าผู้ใช้บริการทั่วไป สถานีบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับแท็กซี่ลงทะเบียนนะครับนี่ก็จะมีสองส่วนนะครับ ทุกท่านก็ลงแอปมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้กับท่านได้ดูนะครับ ครับ เอฟ ซี ก็ดาวน์โหลดแอปมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โหลดแอปมานะครับนี่ครับดาวน์โหลดได้นะตั้ง หนึ่งกรกฎาคมต้นมานะครับนี่ครับ อี เอ ตัวนี้ก็สะดวกครับที่สนามบินสุวรรณภูมิมีทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับ มาชิกเข้ามา ลงโหลดแอปแล้วก็เข้ามาเติมได้เลยนะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อยู่ตรงช่องทางออกด้านหลังบางนาตราดนะครับ มาที่ถึงสี่แยกตรงปั๊มปอตอทบางจากแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับก็จะเห็นป้ายนะครับ สัญลักษณ์ชัดเจนนะครับมีตู้ขนาดใหญ่แล้วก็มีตู้เล็กทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับ นี่ครับเราทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับท่านใดที่สนใจที่จะใช้รถไฟฟ้าก็ เรียกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จนะครับตอนนี้สะดวกมาสนามบินก็ ไฟเหลือน้อย ไม่รู้จะไปหาเติมที่ไหนก็มาเติมได้ครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ บริษัทก็มาติดตั้งให้ทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับครับ นะครับบริเวณที่มีทางเข้าตรงนี้นะครับท่านจะเลี้ยวซ้ายเข้ามา แล้วก็ก็จะ มีสถานีเติมไฟนะครับ เราก็จะมาเติมเรื่อยๆครับเรียกว่าเต็ม เรามีทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับสะดวกสบาย นี่ครับรถก็มาเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนี้แท็กซี่ก็ นิยมนะครับที่จะใช้รถไฟฟ้าเพราะว่าสะดวกประหยัด ค่าบำรุงดูแลรักษาก็ ประหยัดมากครับนี่ครับสถานีเติมไฟของ อี วี นะครับ ท่านใด มาถามสนามบินสุวรรณภูมิก็ มาเติมได้ครับนี่ลงหม้อแปลงชุดใหญ่เลยนะครับมาตรฐานเลยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มทุกช่องจอดรออีกหนึ่งคันนะครับนี่ครับ ก็ อนาคตคงจะขยายเป็นร้อยช่องจอดแล้วครับนี่ครับเพราะปัจจุบันนี้คนก็นิยมมาใช้รถไฟฟ้าเป็นจำนวนมากแท็กซี่ส่วนมากก็จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วครับช่วงนี้นะครับทุกอู่นะครับ ที่จอดรถสำหรับรถชาร์จไฟเท่านั้นนะครับนี่ครับ มีขั้นตอนลงแอปนะครับหนึ่งสองสามนะครับ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะครับ นี่ครับมีหลายช่องจอดครับมีทั้งหมดยี่สิบช่องจอดนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็มาเติมได้นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ มียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มารับผู้โดยสารหรือมีโอกาสแวะมาใกล้สนามบิน ไม่มีที่เติมไฟก็มาเติมได้นะครับ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ วันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศของการเติมไฟของรถไฟฟ้านะครับ ปัจจุบันแท็กซี่ก็จะมา เติมไฟกันที่นี่นะครับเพราะมีทั้งหมดยี่สิบช่องจอดที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ครับ ได้รับความสะดวกมีร่มรื่นนะครับ ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ